สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง แบบสอบถามการใช้บริการห้องคอมพิวเตอร์ คณะเทคนิคการแพทย์ มหาวิทยาลัยรังสิตครับ สำหรับรายชื่อสมาชิกในกลุ่มนะครับ 1. นางสาวธัญพร การพาณิชย์ รหัสนักศึกษา 5404167 2. นายอภิวัฒน์ พรสิริวัฒนากุล รหัสนักศึกษา 5404275 3. นางสาวสุดารัตน์ นาคน้ำพอง รหัสนักศึกษา 5404449 4. นางสาวปิยฉัตร เฮงจิตตระกูล รหัสนักศึกษา 5404564 5. นางสาวพนาพร แสงจันทร์ รหัสนักศึกษา 5405097 ครับ รูปของแบบสอบถาม แบบสอบถามการใช้ห้องคอมพิวเตอร์คณะเทคนิคการแพทย์ ข้อ 1 เพศ หญิงหรือชาย ข้อ 2 ชั้นปีที่กำลังศึกษา ชั้นปีที่ 1 หรือชั้นปีที่ 2 หรือชั้นปีที่ 3 หรือชั้นปีที่ 4
3. คุณเคยใช้ห้องคอมพิวเตอร์ที่คณะเทคนิคการแพทย์หรือไม่ เคย ต่อข้อ 4 ไม่เคย ข้ามไปทำข้อ 9 4. คุณเคยใช้ห้องคอมพิวเตอร์คณะเทคนิคการแพทย์บ่อยแค่ไหน 2 วันต่อสัปดาห์ หรือ 3 วันต่อสัปดาห์ หรือทุกวัน หรือเทอมละครั้ง และอื่น ๆ 5. ระยะเวลาในการใช้ห้องคอมพิวเตอร์ 30 นาที หรือ 1-2 ชั่วโมง หรือ 3-4 ชั่วโมง หรือ 4 ชั่วโมงขึ้นไป และอื่น ๆ 6. จำนวนคอมพิวเตอร์เพียงพอกับผู้ใช้บริการหรือไม่ เพียงพอ หรือไม่เพียงพอ 7. ใช้ห้องคอมพิวเตอร์ในการทำอะไร เล่นเฟซบุ๊ก หรือลงทะเบียนเรียน หรือทำแบบประเมินอาจารย์ หรือเล่นเกม และอื่น ๆ 8 คุณมีความพึงพอใจในการใช้ห้องคอมพิวเตอร์แค่ไหน พอใช้ หรือปานกลาง หรือดี หรือดีมาก ข้อ 9 เหตุผลที่ไม่ใช้ห้องคอมพิวเตอร์ ไม่รู้จักวิธีใช้ หรือขี้เกียจเบิกเมาส์ หรือไม่ชอบใช้ของสาธารณะ หรือไม่มีความจำเป็น และอื่น ๆ
จากการนำแบบสอบถามมาประมวลผลด้วยโปรแกรม SPSS เป็นดังนี้ จำนวนผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด 40 คน เป็นเพศชาย 10 คน คิดเป็น 25% เป็นเพศหญิง 30 คน คิดเป็น 75% จากผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด 40 คน เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 1 5 คน คิดเป็น 12.5% เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 2 21 คน คิดเป็น 52.5% เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 3 6 คน คิดเป็น 15.0% เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 8 คน คิดเป็น 20.0% คำถามข้อที่ 1 คุณเคยใช้ห้องคอมพิวเตอร์คณะเทคนิคการแพทย์หรือไม่ จากผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมด 40 คน เคย 22 คน คิดเป็น 55% ไม่เคย 18 คน คิดเป็น 45%
คำถามข้อที่ 2 คุณใช้ห้องคอมพิวเตอร์คณะเทคนิคการแพทย์บ่อยแค่ไหน จากคนที่เคยใช้ห้องคอมพิวเตอร์คณะเทคนิคการแพทย์ทั้งหมด 22 คน ใช้ห้องคอมพิวเตอร์คณะเทคนิคการแพทย์ 2 วันต่อสัปดาห์ จำนวน 2 คน คิดเป็น 5% ใช้ห้องคอมพิวเตอร์คณะเทคนิคการแพทย์เทอมละครั้ง จำนวน 19 คน คิดเป็น 47.5% และอื่น ๆ จำนวน 1 คน คิดเป็น 2.5% คำถามข้อที่ 3 ระยะเวลาในการใช้ห้องคอมพิวเตอร์ จากคนที่เคยใช้ห้องคอมพิวเตอร์คณะเทคนิคการแพทย์ทั้งหมด 22 คน ใช้ห้องคอมพิวเตอร์วันละ 30 นาที จำนวน 18 คน คิดเป็น 45% ใช้ห้องคอมพิวเตอร์วันละ 1-2 ชั่วโมง จำนวน 4 คน คิดเป็น 10% คำถามข้อที่ 4 จำนวนคอมพิวเตอร์เพียงพอกับผู้ใช้บริการหรือไม่ จากคนที่เคยใช้ห้องคอมพิวเตอร์คณะเทคนิคการแพทย์ทั้งหมด 22 คน คอมพิวเตอร์เพียงพอ จำนวน 6 คน คิดเป็น 15% คอมพิวเตอร์ไม่เพียงพอ จำนวน 16 คน คิดเป็น 40%
คำถามข้อที่ 7 ใช้ห้องคอมพิวเตอร์ในการทำอะไร จากผู้ตอบแบบสอบถาม 20 คน ใช้ห้องคอมพิวเตอร์ในการลงทะเบียน 11 คน คิดเป็น 27.5% ใช้ห้องคอมพิวเตอร์ในการทำแบบประเมินอาจารย์ 9 คน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 22.5% คำถามข้อที่ 8 คุณมีความพึงพอใจในการใช้ห้องคอมพิวเตอร์แค่ไหน จากผู้ตอบแบบสอบถาม 22 คน พอใจ 3 คน คิดเป็น 7.5% ปานกลาง 10 คน คิดเป็น 25% ดี 8 คน คิดเป็น 20% ดีมาก 1 คน คิดเป็น 2.5% คำถามข้อที่ 9 เหตุผลที่ไม่ใช้ห้องคอมพิวเตอร์ จากผู้ตอบแบบสอบถาม 36 คน ขี้เกียจเบิกเมาส์ จำนวน 10 คน คิดเป็น 25% ไม่ชอบใช้ของสาธารณะ 3 คน คิดเป็น 7.5% ไม่มีความจำเป็น 21 คน คิดเป็น 52.5% และอื่นๆ 2 คน คิดเป็น 5%